ใครต้องการให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้ให้ทำสมาธิให้มากเห็นการเกิดดับนะทำแค่นี้พอแล้วศินห้าให้บริบูรณ์มากที่สุดนะแล้วพระเจ้าบอกเธอจะได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนาลองสร้างเหตุปัจจัยตามที่พระเจ้าบอกดูแล้วยมจะได้ทุกอย่างในชีวิตครบเลยนะยศตำแหน่งมาเองเอกราปัจจัยมาเองนะทุกๆอย่างมาเองหมด ราจะเห็นว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปอุปสรรคจะน้อยปัญหาในชีวิตจะน้อยหนี้สินก็จะหมดไปนะ,ะเงินทองจะมีมากขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยทําสมาธิมากๆอย่างน้อยโยมทําก่อนเวะลาห้านาทีก็ได้เริ่มห้านาทีทุกวันเอาไปสักเดือนหนึ่งแั๊บต่อไปโยมขยับไปห้านาทีเช้าเย็นนะต่อไปอยากขยันขึ้นอีกเชาก้ากลางวันเย็น กินข้าวเสร็จก่อนเข้าทำงานก็5นาทีนั่งที่โต๊ะทำงานรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้